มีดหมอหลวงพ่อเดิม นับว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศ ซึ่งหลวงพ่อเดิมนอกจากจะเรียนปริยัติวิปัสสนา แล้วยังได้ร่ำเรียนวิชาคาถาอาคม การทำเครื่องรางของขลังจากพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่าน จนมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำมีดหมอ จนมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีอาคมแก่กล้าที่สุด บางท่านเรียกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมว่ามีดปราบชาตรี นั่นก็เพราะว่าหลวงพ่อเดิมได้สร้างมีดหมอเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันการถูกรังแกจากนักเลงหัวไม้ แต่ในทางพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีพุทธคุณที่ครอบจักรวาลก็คือป้องกันคุณไสยขับไล่พูดผีปีศาจพิฆาตอสรพิษร้ายและแก้อาถรรพ์ต่างๆได้ เชื่อกันว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนับว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศ ซึ่งหลวงพ่อเดิมนอกจากจะเรียนปริยัติวิปัสสนา แล้วยังได้ร่ำเรียนวิชาคาถาอาคม การทำเครื่องรางของขลังจากพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่าน จนมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำมีดหมอ จนมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีอาคมแก่กล้าที่สุด บางท่านเรียกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมว่ามีดปราบชาตรี นั่นก็เพราะว่าหลวงพ่อเดิมได้สร้างมีดหมอเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันการถูกรังแกจากนักเลงหัวไม้ แต่ในทางพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีพุทธคุณที่ครอบจักรวาลก็คือป้องกันคุณไสยขับไล่พูดผีปีศาจพิฆาตอสรพิษร้ายและแก้อาถรรพ์ต่างๆได้ เชื่อกันว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนับว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศ ซึ่งหลวงพ่อเดิมนอกจากจะเรียนปริยัติวิปัสสนา แล้วยังได้ร่ำเรียนวิชาคาถาอาคม การทำเครื่องรางของขลังจากพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่าน จนมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำมีดหมอ จนมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีอาคมแก่กล้าที่สุด บางท่านเรียกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมว่ามีดปราบชาตรี นั่นก็เพราะว่าหลวงพ่อเดิมได้สร้างมีดหมอเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันการถูกรังแกจากนักเลงหัวไม้ แต่ในทางพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีพุทธคุณที่ครอบจักรวาลก็คือป้องกันคุณไสยขับไล่พูดผีปีศาจพิฆาตอสรพิษร้ายและแก้อาถรรพ์ต่างๆได้ เชื่อกันว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิม นับว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศ ซึ่งหลวงพ่อเดิมนอกจากจะเรียนปริยัติวิปัสสนา แล้วยังได้ร่ำเรียนวิชาคาถาอาคม การทำเครื่องรางของขลังจากพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่าน จนมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำมีดหมอ จนมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีอาคมแก่กล้าที่สุด บางท่านเรียกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมว่ามีดปราบชาตรี นั่นก็เพราะว่าหลวงพ่อเดิมได้สร้างมีดหมอเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันการถูกรังแกจากนักเลงหัวไม้ แต่ในทางพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีพุทธคุณที่ครอบจักรวาลก็คือป้องกันคุณไสยขับไล่พูดผีปีศาจพิฆาตอสรพิษร้ายและแก้อาถรรพ์ต่างๆได้ เชื่อกันว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนับว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศ ซึ่งหลวงพ่อเดิมนอกจากจะเรียนปริยัติวิปัสสนา